ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆ FC นะครับทุกๆคนนะครับผม กลับมาพบกับบอลองเช่นเคยนะครับกับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับเนาะหรือว่าหวยรัฐบาลลาวนะครับงวดประจำวันที่6นะครับเดือน9นะครับ2564นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นสูตรคัด3ตัวเด่นนะครับผมเนาะนะครับสำหรับแนวทางนะครับเลขเด่นนะครับ3ตัวแล้วก็เอามาจับคู่นะครับพี่น้อง สำหรับ FC ท่านใดชื่นชอบในแนวทางนี้ก็อย่าลืมเอาไปพิจารณานะครับผมเนาะ ครับผมก็ก่อนเข้าไปรับชมนะครับว่าลองก็มีคำเตือนทุกๆ ครั้งนะครับเนาะ ทางช่องนะครับผมเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางตัวเลข โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมเนาะ ครับผมกับในแนวทางนี้ สูตรที่แล้วนะครับพี่น้องกับเข้า 4 3 ตัวกลับนะครับเนาะเพิ่นออก 3 4 นะครับเนาะในสูตรนี้นะครับสูตรคัด 3 ตัวเด่นนะครับ กะให้ 3 ตัวเด่นกับรุ่น2นะครับเข้า 1นะครับเนาะเข้าไอ เลข4นะครับเนาะเข้า 4 3 นะครับเนาะงวดที่แล้วเข้าตัวกลับนะครับในสูตรนี้นะครับก็ดีใจกับพี่ๆ FC ทุกๆคนนะครับเนาะ สำหรับแนวทางนะครับ ส่วนสูตรนี้ถามว่าแนวทางหลายบอกกับบ่หลายปานใดนะครับบ่ลองให้เก้าคู่นะครับเนาะเก้าคู่นะครับเด่นละ3คู่นะครับเนาะเด่นละ3คู่นะครับกะ แล้วแต่ความมักของ FC นะครับพี่น้องเนาะบาง FC เพิ่นก็มักสูตรคัดตัวเด่นในโค้งสุดท้ายของบ่ลองนะครับเพราะว่ามันมีเลขกำลังวันนะครับเนาะบางคนก็มักแนวทางสูตรนี้นะครับกะสูตรนี้ก็ถือว่าบ่หลายนะครับบ่ตัวเลขบ่หลายนะครับเนาะก็เอาไปเป็นแนวทางได้นะครับผม ครับก็มารับชมกันเลยนะครับ แนวทางในงวดนี้เนาะ ตัวเด่นที่ชอบนะครับผม ตัวเด่นที่ชอบ ตัวเด่นที่ชอบนะครับ ก็จะมี 6 มี 5 นะครับ วิ่งลูด7เนาะนะครับผม มี 6 มี 5 วิ่งลูด7นะครับผม ก็ลองเอาไปพิจารณาเบื้องนะครับเนาะ เด่น 6 เด่น 5 วิ่งลูด7นะครับ ส่วนตัวเด่นที่ชอบนะครับ ตัวเด่นที่ชอบก็จะมี 6 7 6 9 แล้วก็65นะครับผม ก็ถือว่า ในงวดนี้ก็บ่หลองมักเลขเรียงเลยนะครับเนาะ5 6 7นะครับเนาะแต่ตัวเด่นที่ชอบในสูตรนี้ก็เป็นเลข7นะครับเนาะ ส่วนตัวเด่น5นะครับเด่น5ก็จะมี54 50นะครับ51นะครับผมเนาะ54 50 51นะครับ ส่วนตัวเด่นวิ่งรูด7นะครับ ก็จะมี79 74แล้วก็75นะครับผมเนาะเป็นจังไดเนาะครับถึกใจกันอยู่บ่ครับ มี67 69 65 54 50 51แล้วก็79 74 75นะครับผมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่น้องเพราะว่าบ่ลองก็บ่มีทางรู้ได้นะครับว่าแนวทางเพิ่นสิออกตัวใดนะครับเนาะ ส่วน3ตัวนะครับ ส่วน3ตัวนะครับ ส่วน3ตัวที่ชอบ769นะครับ769เนาะ597นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็น650นะครับเนาะก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับสำหรับพี่ๆ FC นะครับผม ส่วนตัวเด่นที่จะเน้นให้นะครับตัวเด่นที่ชอบนะครับผม ตัวเด่นที่ชอบในงวดนี้นะครับ ตัวเด่นที่ชอบนะครับผมก็จะมี69นะครับ ส่วน5เนี่ยจะเป็น50เนาะ ส่วน7นี่นะ ส่วน7นี่ชอบ2ตัวนะครับพี่น้อง ชอบ2ตัวนี่มี75กับ79นะครับผมเนาะ ส่วน3ตัวก็จะเป็น 597 แล้วก็ 650 นะครับ ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเนาะ สำหรับพี่ๆ FC นะครับผม เอา เดี๋ยวครับ แป๊บหนึ่งครับ นี่ครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ก่อนออกไปนะครับ บ่าวหลองก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับผม เป็นกำลังใจให้บ่าวหลองเลยเด้อครับผมเนาะ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ นะครับ พี่น้องก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเนาะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผม เพราะว่ามี FC บางท่านนะครับ เพิ่นก็คอมเมนต์มาว่า บ่าวหลองเฮ็ดจั่งใดสิได้แบบรู้ว่าบ่าวหลองลงคลิปตอนใดนะครับเนาะ เพราะว่าบาง FC เพิ่นก็บ่รู้นะครับเนาะ เพิ่นก็เข้ามากดติดตามให้ซื่อนะครับ ถ้าบ่กดกระดิ่งมันก็บ่แจ้งเตือนนะครับเนาะ สำหรับแนวทางนะครับผม ก็ส่วนสูตร 1 เม็ดเดียวเนี่ย บ่าวหลองก็ลงไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับเนาะ แล้วก็แนวทางเลขธูปนะครับ ก็ลองเอาไปพิจารณากันเบิ่งนะครับพี่น้อง ก็ FC ท่านใดมักสูตรใดเนาะ มักสูตรใดก็ลองเอาไปจับใส่กันเบิ่งนะครับ เพราะว่าบางตัวเลขก็ตรงกันนะครับ บางตัวเลขก็บ่ตรงกันนะครับ ก็แล้วแต่ความชอบนะครับพี่น้องเนาะ แล้วแต่ดวงนะครับ ดวงไผดวงมันนะครับเนาะ บางคนก็เข้ามาแล้วเห็นก็บ่ได้แคปหน้าจอไว้ ก็เวลามันออกมาก็ FC เพิ่นก็มาคอมเมนต์นะครับว่า แคปไว้ก็ลืมซื้อนะครับ ก็มีนะครับผมเนาะ ก็บ่ว่ากันนะครับเนาะ แนวทางก็มันขึ้นอยู่กับดวงอีหลีนะครับพี่น้องนะครับผม ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ทิ้งท้ายนะครับ บ่าวหลองก็ขออวยพรนะครับ ขอบารมีหลวงพ่อปู่ศรีสุทโธนะครับ ให้พี่ๆ ทุกคนนะครับ FC นะครับ ขอให้มีโชคลาภนะครับ ในแนวทางหวยรัฐบาลลาวเนาะ งวดประจำวันที่ 6 เดือน 9 2564 นะครับผม ขอให้ปังๆ นะครับ ก็ขอให้แตก 3 โตเลยนะครับ ในแนวทางงวดนี้นะครับเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็กราบสวัสดีครับ